สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการเอ่อพอดีผมเอ่อฮาร์ดดิสก์ผมอะฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าผมมันค่อนข้างที่จะสำรองข้อมูลไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อมาใหม่ ทีนี้ซื้อมาใหม่เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ format ละกัน เพื่อที่จะสามารถใช้งานฮาร์ดดิสก์ที่เราซื้อลูกใหม่มาได้นั่นเองนะครับอบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น Windows สิบ นะฮะ Windows สิบ นะเอ่อ Windows อื่นไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่นี่คือ Windows สิบ อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับ ให้มันทำงานก่อนนะ อ่ะโอเค ได้ยินเสียงแล้ว เสร็จแล้วเราไปที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม This พี ซี คลิกขวานะครับ คลิกขวา เลือกไปที่ Manage ครับ นี่ฮะ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้มาที่ Disk Management ครับ กดเข้าไปหนึ่งที อ่า เสร็จแล้วมันขึ้นคำว่าตัวนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะเห็นกรอบนี้ไหมฮะ มันขึ้นคำว่า disk ห้า ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือก เอ็ม บี อาร์ กับ จี พี ที นะครับ เลือกเป็น จี พี ที นะครับ เอ็ม บี อาร์ น่าจะใช้กับ Windows รุ่นเก่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ จี พี ที เนี่ยจะใช้กับ Windows รุ่นใหม่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็คลิกโอเคครับ ฟึบเรียบร้อย ต่อมาให้คุณผู้ชมสังเกตที่ตรงนี้ครับ ถ้าดิสเรามีข้อมูลมันจะเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่คือมีข้อมูลนะ นี่คือมีข้อมูล แต่ว่าดิสใหม่ที่ไม่มีข้อมูลมันจะเป็นสีดำแบบนี้ครับ นี่คืออ่าสังเกตด้านล่างสุดดิสห้าใช่ไหมหนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามจิกนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ผมมันเป็นสองเทราไบต์นั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมคลิกตรงนี้ นี่ฮะ อ่า คลิกซ้ายตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกที่ new simple volume ครับ นี่ฮะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วเราจะเจอกับหน้าต่างตัวนี้ครับผม เราคลิก next ไปเลย เสร็จแล้วคุณผู้ชมจะแบ่ง partition หรือเปล่า ถ้าแบ่งคุณก็แบ่งไปเลย แต่ตอนนี้ผมไม่แบ่งนะ ผมไม่แบ่งนะครับ ผมก็เอาเต็ม max ไปเลยนะ นี่ฮะ อ่า คลิก next ไปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นไดเป็นไดไหน เป็นได S นี่แหละครับ คุณผู้ชมสามารถกำหนดไดไดเองนะ เห็นไหม สามารถกำหนดเองเลย แต่ว่าให้ระบบมันกำหนดให้ก็ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ คลิก next ไปนะฮะ อ่า เสร็จแล้วก็ format disk volume เป็น เอ็น ที เอฟ เอส ตัวๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรเลย เสร็จแล้วคลิก next ไปฮะ เสร็จแล้วคลิก finish ครับ อ่า คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า มันเป็นสีน้ำเงินแล้วเห็นไหมครับ นั่นแปลว่าดิสที่เราเพิ่งเสียบเข้าไปเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะฮะ อ่า เรามาดูกัน ทีนี้หลังจากที่ผมได้ได H มาแล้วก็ผมจะ rename นะครับ เอ ศูนย์ หนึ่ง แล้วกัน อ่ะ ผม rename เป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง แค่นี้ครับ ไดที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้ก็มาแล้วนะฮะสองเทอาจจะ ไม่เต็มสองเทเท่าไหร่มันก็ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ที บี นะครับ ก็เป็นปกตินะ มันอาจจะเป็นลงข้อมูลข้อมูลอะไรก็ว่ากันไป ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ยุ่งยากนะ ตอนนี้ผมใช้เป็น wd ตัวสีฟ้านะครับ มันจะมี wd Black wd Blue อะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกซื้อเลยนะฮะ โอเคครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม